เสียงมันห้อง
ตอนนี้ก็ฮอดจุดแล้วได้
มันมันพบกัน
ในนี่บ่
เออเสียงอยู่ในนี่เข้าไปกับ
หมูโม่
ยืนเถลออยู่โลดหมูนะ
หมูจักโตนะ
สองตัว
สองโต
ไปเข้าไป
ไป
โอ้หมู
เบิ่งเดียวกัน
เอาไปวันนี้
สองโตเพิ่นว่า
อยู่ในนะถูกไหม
ติดตามเบิ่งกันเดียวพี่น้อง นำไปนำมาก็ได้พอหมูหมูเลยนี่นะ หมูไหม้อยู่นี่นี่นะ
หมูไม่ไม่
นี่ ปาด
บางทีมันเขานอนอยู่นี่ก็เป็นนะ
เห็นบ่ทางมันเข้า จำได้จำหนึ่งบ่เห็นดอก
ทักทายสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี มุตทุผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพอกับบ่าวยาอีกคือเก่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ป่าคือเก่าได้มื้อนี้ก็ได้ ฝนก็ตกลงมาหากะยาละ คืนนี้ก็ใส่ลงมาหมดคืนว่าอย่าไปการก็มีพ่อได้ไปนะ ตื่นมาก็ทางทีมงานก็ แยกย้ายกันไปคือเก่าแต่ว่าบ่าวยาเอง เหาะน้ำลังหมู่มื้อนี้นะ อุ่นอันนี้ อุ่นเครื่องที่ได้มานี่ นี่ปิ้งนกนี่ แล้วก็คาง อาวุธนี่ ตัวนี้ขาดบ่ได้เด้มันเป๊ะนี่นะ เพราะว่าไปเมื่อวานนี้ก็มันเป๊ะ ก็เลยมาคางไว้ คางไว้แล้วแล้วก็กะมันแห้งหมดละบ่ยากก็สิไปน้ำหลังนะอุ่นนี่ก่อน คางก็คือตัวได้หึงเติบแล้วได้ อันนี้ก็แห้งละ อ่ะบัดนี้ก็ พร้อมลุยละบัดนี้เอาอันนี้ไว้ก่อน ไปเลยบัดนี้นะ มันนี้ก็เริ่มออกแล้วได้ เกินโตแล้วบัดนี้ เพื่อสิพื้นเพื่อสิออกแต่บ่อนได้โอ้มันไม่ของง่ายพี่น้องเอ้ยนะน้ำไหลลงๆอยู่น้ำนะ นี่ ขนาดแคมบ่อนนี่นี่ ไปนี่ก็คันท่าบนมีตกกะ กะสิท่าลุ้นน้ำกันอยู่ ถ้าฝนตกกะ น่าจะบ่ได้ลุ้น โอ้น้ำนะ นี่ ทางทีมงานกะ เบ้าละมอน กับเบ้าปั่นเพิ่นกะ เพิ่นว่าไปยามอันนั้นได้ยามเบ็ดได้เบ็ดกบเพิ่นว่า เบ็ดกบกะค่อยคิดว่า น้ำก็น่าจะท่วมบ่ จักกะ กะจังนั้นเลยเนาะ เอาไปเมื่อนี้ก็ เอาสีมานหรือบีมานกะ กะทาลุ้นเบิ่งนำกัน ก็น่าจะนั้นอยู่นะ คือว่าฝนก็ย่าแล้วได้กัดฝนมีย่าก็ โยบโลกขันฝนตกแล้วนะ ตอนนี้ก็เพื่อนยิงกระแตตกลงแล้วได้ เอาไปหามันก่อน กระแต ไปเต็มหนึ่งเลย อ่ะบัดนี้ก็สิได้เลาะไปต่ออีก ก็ถ้าลุ้นคือเก่า ว่ามันสิได้เพื่อได้ ว่าตอนนี้ก็ได้แต้มหนึ่งแล้วได้ กระแตนั่นนะ ลูกร่างห้อง น่าจะมีกระเหาะได้ หมูนก กระเหาะมามักไปน้ำหมูนกได้ ที่เราไปจอบนกก่อนบัดนี้ ออกมาละแต่จอบหมูนกกะ กะหอกกะเห็นตัวนี้น้อยนี่ นกกะมีได้ยิงได้นกได้อืมไป ความปนจอบกะมันหกมีแต่เคอทั้งหมด จอบหยะนะ ตอนนี้นกก็ไปแล้วก็ออกมาวันนี้ก็สิไปเลาะไปต่ออีก กะทาลุ้นนำกัน ตอนนี้ก็ได้มาฮอดบอดละ ทางทีมงานก็มาหมดแล้วได้ ทางทีมงานก็ได้ไปเลยได้
กระไหนตัวนึง
ทางทีมงานได้กันในตัวหนึ่งเนาะ
เฮ็ดซีน
มาหมดแล้ว
เอาคนเทซีนี่หรอ
ทางทีมงานก็ ถือว่าเฮ็ด เฮ็ดกินแล้วแล้วนะตำมะฮุ่งสีมือพวกนี้
มือที่ได้
โอ้สีมือบ่ปั่นเพิ่นได้นี่ได้ สำหรับของกินก็คือสีหมดเท่านี้ละ ตำมะฮุ่งกับปิ้งนก อันนี้ไปเลยนี่กระแตนะบ่
กระไหน
กระไน แล้วก็มีต้มเห็ดสีน้ำใน หากินก็มีมานเปลือกินของเก่า ปิ้งกระแตเก่านี่ละ
ใครก็ หมูบอลมานอนอยู่บ่อน
อืมเออ
ตำมะฮุ่งอืมพักขนาดนะ
มันแรงจำแจวมันแรง
เรื่องใหญ่นี่อ่อนนะ อ่อนนะพ่อจะกินแก่ว่ะ
นะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มละก็ มีทั้งทีมงานหนึงก็มานำว่ายิงหมูละ คนอันพอแตงโมเพิ่นยิงหมูหรือว่าหัวหน้าดอนนะ เพิ่นยิงหมูเก็บแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมานำ มานำหมูว่าเอาไปไปนำหมูว่าว่ายิงหมูแล้วสิเจ็บแล้วว่ะ ก็ทางนี้ก็โอ้ไปแล้วบัดนี้ก็ช่วงสามทีมงานนี่ละไปก็หลายคนเติบเด้ ตอนนี้ก็เขาไปก่อนละคอยก็สิเอาไปลำลังเขา ไปแต่ไปก็เลยบัดนี้ มื้อเช้านี่ก็ หัวหน้าดอนเพิ่นก็มาแวะเด้ แวะอยู่ ที่พักบนคอยพักหั่นละ ก็ ฝนตกเด้เพิ่นก็มาแวะ แต่ว่าเพิ่นไปแล้วก็ เพิ่นว่าได้ยิงหมูเนาะเพิ่นมาชวนก็โอ้อันนี้ก็ ไปโลดแล้ว สองสามทีมงานก็น่าจะประมาณแปดเก้าคนนี่ละ ก็ตอนนี้ก็ออกมา ไก่ตะบอนเริ่มไปได้ ยางเป็นกิโลสองกิโลแล้วมีฮอดจะเป็นบอลบอลนั่นก็ได้ เพราะว่าทีมงานอื่น บ่แม่นทีมงานเฮานะเขาก็ไปไกลได้นะ
เดียวกับอันตก
ตอนนี้ก็ได้ฮอดจุดบอลนั้นหมูแล้วได้ เออต้องหอยมันนะ เอาเจ้าหอยเจิกสิ บนนี้กับบนนั้นบน หอยมันแต่ว่าบนยิงบ่แม่นบนนี้ได้ก็นำไปตัวหน้าบนอีก ก็ยังไม่ทันฮอด
เสียงมันห้อง
ตอนนี้ก็ฮอดจุดแล้วได้
มันมันพบกัน
ในนี่บ่
เออเสียงอยู่ในนี่เข้าไปกับ
หมูมู
ยืนเทเลอร์อยู่โลดหมูนะ
หมูจักโตนะ
สองตัว
สองโต
ไปเข้าไปเบิ่ง
เออ
โอ้หมู
เดียวกัน
หาไปวันนี้
สองตัวเพิ่นว่า
อยู่ในนะถูกไหม
นี่ก็คือจุดฮอดจุดบนที่
อันนี้คือ แรกนะจุดที่
ยิงที่แท้ละ
อ่าทีมงานเบาดอนที่ยิง มันจะโยกไปทางนั้นละ
นำกันเลยป่านนี้
มีบ่เลย
บ่ดอนเพิ่นก็ นำผ้าแล้วเด้ ทีมงานแต่ละฝ่ายก็เริ่มสับสนละจักห้อยเก่าห้อยใหม่ละ เพราะว่าห้อยมันลงน้ำเลย ขึ้นอดขึ้นแต่น้ำขึ้นวิทน้ำแล้วก็ จักห้อยเลอเป็นห้อยเลอโลด
หาน้ำไปเอาห้อยง่าย
<laughs> นำไปนำมาก็ได้พอหมูหมูเลยนี่นะ หมูไหม้อยู่นี่นี่นะ
หมูหมูไม่ไม่
นี่ ปาด
บางทีมันเขานอนอยู่นี่ก็เป็นนะ
เห็นบ่ทางมันเข้า จำได้สำนึงบ่เห็นดอก ซองๆมึงดู
อ๋อ
เป็นเดียวแหละโอ้พูดละงาพูดละง่อย
บ่เห็น
มีแล้ว
เบิ่งห้อยเอามาออมเลยดูสันห้อยใหม่ เออมีแต่ห้อยแต่ว่านี่เนาะ
มาเอ็ดกันฝนเมื่อคืนนี่นะ
อืม โอ้ เฉพาะมันจะบ่น่าเนาะหน้าบ้านเนี่ย
นาคักไปเลย
พอฝนตกมันไปอยู่นั่นแหละ
ตัดเอาไม่ไหม้เยอะนะ
อ้าวมางแล้วก็บ่เห็นไปเลยเลย
ไปทางโอ้บ้านนี้
แยกย้าย
ทาง
ทีมงานมารอบเลย
สรุปการนำห้อยหมูกะ เห็นแต่หั่งมัน เห็นแต่หมูมันนะ เห็ดหมูมัน แต่ว่าหมูกะบ่เห็นเลยห้อยก็เฮไปเลย ถือว่าโมฆะเลยมื้อนี้นะ โอ้ยทางทีมงานก็ สามทีมพุ่นเลย เขาก็ออกไปนอกพุ่น ไปเบิ่งเขาสิวางแผนไว้เลยนะ ที่หาวิธีนำโต้บ่หรือว่า ยกเลิกก็ ถ้าเบิ่งนี่แหละ โอ้น้ำก็หลาย น้ำน้ำวายนะ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าออกมาฮอดทางแล้วได้ ก็ทางทีมงานแต่ละทีมก็ได้แยกย้ายกัน ก็ไปได้นำต่อใช่ไหมนะ มันนี้ก็ขี่เลาะไปหารถรถแรงเลยนะ สั้นกาคลิปนี้ก็สิได้ จบเพียงเท่านี้ ก็ขอขอบใจ ทุกการติดตามและก็รับชม ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า